ทำงานวันแรก ฮะ โมโหใหญ่เลยนะเราอะลูก พาน้องมาแป๊บเดียวเองก็ไม่ได้ เนี่ยบอสโมโหนะครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกของบอสเนี่ย แค่พาน้องมาเนี่ย เนี่ย ได้กลิ่นน้องก็ไม่ได้เลยเนี่ย ฮะ ไม่ได้เลยเหรอลูก อุ๊ย นี่ไงเป็นอย่างเงี้ยลูก เป็นอะไร ส้มกลับบ้านแล้ว หืม ไม่เอาเลยอ่ะ ไม่เอาน้องเลยอ่ะเนี่ยฮะ ฮะ เอาได้ไหมเนี่ย เอาได้ไหม โอเค โอเค ไม่เอาลูก ไม่เอาเนี่ย เนี่ย เนี่ยของเล่นของเฮียส้มนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยของน้อง แค่มี เอ่อ แค่รู้ว่าเป็นของส้มก็ไม่เอาแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย เมื่อก่อนก็อารมณ์ดีเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นแมวดุไปเลยนะลูก หืม บอสคนเดียวเนี่ยฮะ เอา เนี่ย มี มี เอ่อ กลิ่นน้องเฮียส้มติดนะครับเนี่ย แล้วก็ บอสก็ไม่เอาเลยนะครับ ขู่ทั้งวันเลยเนี่ย ยังไงก็ไม่รับ จะ จะทำยังไงก็ไม่เอาเลย ไม่เล่นด้วย ฮะลูก หืม เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยลูก เห็นไหมเนี่ย โอเค โอเค ไม่เอา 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 โอเค โอเค ไม่เอาแล้วลูก เห็นไหมเนี่ย เลือดออกแล้วมั้งเนี่ย โดนตบนี่เลือดออกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห จริงๆเลย โอเค ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วลูก โอ้โห เป็นแมวดุไปเลยเนี่ยลูก หืม ไอเนี่ยเป็นของเฮียส้มนะครับ เป็นน้องส้มที่มา เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราก็จะเอาน้องส้มมาอยู่ที่ทำงานนะครับผม แล้วก็ตกเย็นเลิกห้าโมงนะครับ แล้วก็จะเอาไปส่งบ้านป้านะครับ ให้เฮียส้มไปอยู่กับป้าซิงแล้วนะครับ เพราะว่า เราจะทำวิธีไหน จะทำยังไงก็ บอสเราก็ไม่รับเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย กลายเป็นแมวดุแมว โหดร้ายไปเลยนะครับเนี่ย ไม่เอาเลยนะครับ ทำแบบไหนวิธีไหนก็ไม่เอาเลยครับผมเนี่ย ฮะลูก ไม่เอาแล้วปล่อยแล้ว ครับ อืม ไม่เอาแล้วลูกไม่เล่นละ ฮะ ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ น้องส้มกลับบ้านแล้ว กลับแล้วลูก อืม จริงๆเลย นั่นไง กินข้าวอิ่มแล้วก็อารมณ์ดีเลยนะฮะ เห็นไหมเนี่ย พอกินข้าวเสร็จแล้วก็อารมณ์ดีแล้วเนี่ย คนนี้ฮะลูก <laughs> จริงๆเลยเนี่ยฮะ ฮะลูก กินข้าวแล้วอารมณ์ดีแล้วเนี่ยหายหายเครียดแล้วนะครับเนี่ย หืม จับได้แล้ว เห็นไหมเนี่ยหืม โมโหใหญ่เลยเนี่ย แม่ป้อนข้าวเรียบร้อย จากนั้นก็อารมณ์ดี ใช่ไหมลูกหืมฮะลูก สุดสวย อือหือ ตีจริงๆเลยเนี่ยฮะ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep.